จากกรณีที่คนร้ายบุกทำร้ายนายพอล เพโลซีอายุ 82 ปี สามีของนาง Nancy Pelosi ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ในบ้านพักที่นครซานฟรานซิสโก โดยใช้ค้อนทุบศีรษะและลำตัว จนสามีของนางเพโลซีได้รับบาดเจ็บหลายแห่ง กระทั่งในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมคนร้ายไปสอบสวน และสามารถระบุตัวตน ชื่อว่านายเดวิด เดปาเป วัย 42 ปี ก่อนจะตั้งข้อหาพยายามฆ่า ทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธร้ายแรง ลักทรัพย์ และคดีอาชญากรรมอื่นๆอีกหลายประเด็น ซึ่งการถูกทำร้ายในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงปีที่แสนวุ่นวายสำหรับพอล เพโลซี โดยล่าสุดเขาเพิ่งถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุก 5 วัน ในข้อหาเมาแล้วขับ หลังเกิดอุบัติเหตุในเดือนพฤษภาคม ล่าสุดสำนักข่าว BBC รายงานเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สอบสวนนายเดวิด ดีเพปผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายพอล เพโลซีสามีของนาง Nancy Pelosi ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเผยว่า นายเดวิดต้องการทำร้ายร่างกายบุคคลสาธารณะคนอื่นๆ อาทิ นายทอม แฮงค์ นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง นายฮันเตอร์ ไบเดน ลูกสาวของโจ ไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ และนายเกวิน นิวซอม ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียจากพรรค Democrat นายดีเพปผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาจำนวน 6 ข้อหา ซึ่งรวมถึงข้อหาพยายามฆ่า จากการก่อเหตุบุกเข้าไปในบ้านพักของครอบครัวเพโลซี และมีเจตนาที่จะจับนางเพโลซีไว้เป็นตัวประกัน แต่นางเพโลซีไม่อยู่บ้าน จึงทำร้ายนายเพโลซีด้วยค้อน จนได้รับบาดเจ็บกะโหลกร้าว โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายน นายดีเพปได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตาม หลังไต่สวนในชั้นศาลนานเกือบ 4 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม นายสตีเฟน เมอร์ฟี ผู้พิพากษาสูงสุดรัฐแคลิฟอร์เนีย ตัดสินว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับนายดีเพป เจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐแคลิฟอร์เนีย คาร่า เฮอร์ลี กล่าวให้รายละเอียดระหว่างการไต่สวนว่า ได้สัมภาษณ์ผู้ก่อเหตุเป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมง ในวันที่นายดีเพปถูกควบคุมตัว และได้บอกชื่อของบุคคลที่เป็นเป้าหมายของนายดีเพปต่อหน้าศาล แต่ไม่ได้กล่าวว่าตำรวจมีหลักฐานใดถึงเป้าหมายดังกล่าวของผู้ก่อเหตุ โดยตามรายละเอียดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเฮอร์ลี่ ผู้ก่อเหตุกล่าวว่ามันมีความชั่วร้ายในกรุง Washington สิ่งที่พวกเขาทำมันเกินกว่าที่พวกเขาหาเสียงเอาไว้ มันเริ่มต้นขึ้นจากนางฮิลลารีคลินตัน และกล่าวอีกว่า จริงๆ แล้ววันแล้ววันเล่าพวกเขาโกหก พวกเขาก่อคดีหนึ่งต่อด้วยอีกคดีหนึ่ง ไคเค้กนีเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวระหว่างการไต่สวนว่าได้มาถึงที่เกิดเหตุไม่กี่วินาที ก่อนที่นายดีเพปจะทำร้ายนายเพโลซี่เข้าที่ศีรษะ โดยมีการเปิดภาพวิดีโอขณะเกิดเหตุที่ถ่ายจากกล้องบนตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเค้กนี โดยภาพแสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เค้กนีสั่งให้นายดีเพปวางค้อนลง แต่นายดีเพปปฏิเสธ จากนั้นจึงทำร้ายนายเพโลซี่ด้วยค้อนดังกล่าวทันที ทั้งนี้นายดีเพปมีกำหนดขึ้นศาลเพื่อนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 28 ธันวาคมที่จะถึงนี้